พัฒนาการทั่วไปของเด็กปกติคนปกติเป็นอย่างไร แล้วก็มาดูว่าแล้วลูกเราน้องเรา ช่วงไหนที่มันไม่เข้าแกน ช่วงไหนที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษเรื่องของอะไร แล้วถึงเลือกที่จะเอาศิลปะเข้าไปช่วย เพราะฉะนั้นวิธีการเรียนรู้ของกลุ่มบุคคลพิเศษที่เรา กำลังทำอยู่คือ เรียนรู้ผ่านการลงมือทำต้องให้ลงมือทำลงมือทำตั้งแต่ต้นจนจบ ด้วย การซ้ำลงมือทำตั้งแต่ต้นจนจบการทำซ้ำแล้วก็ ถ้าเขาโตให้เขาทำงานที่มันมีความสวยงาม ออกแบบให้สวยงามเอาความงามใส่เข้าไปทำขนมให้สวยงามทำอาหารจัดอาหารให้สวยงามรสชาติให้ดี ทำคือเราเอาศิลปะใส่เข้าไป ต้องเอาศิลปะใส่เข้าไปเพราะว่าการลงมือทำพร้อมกับความสวยงามเนี่ยมันจะทำงานกับสองซีกนี้ นะคะมันทำงานกับสองซีกนี้ คือไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จ และนี่คือเป็นเหตุว่าทำไมถึงมีคำว่าศิลปะบำบัดเกิดขึ้น เพราะ การทำงานกับระบบนี้นะคะทำงานกับระบบจังหวะเนี่ยมันจำเป็นเขาจะรับรู้ความงาม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขารู้สึกว่าสิ่งที่กำลังทำหรือว่าเรื่องที่กำลังอยู่ด้วยมันเป็นสุนทรียะ มันเป็นความสวยงามเป็นความสุข มันเป็นความสุขเขาจะอยู่กับมัน แล้วพออยู่กับมันเขาก็จะเกิดการเรียนรู้ผ่านมือผ่านมือผ่านมือแล้วมันจะค่อยๆไปไว้ที่นี่มันจะไปได้มากได้น้อยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มากับเขา ทำให้ดินเป็นก้อนกลมด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ อย่าใช้อุ้งมือ ทำให้ใช้ปลายนิ้วทำให้ดินเป็นก้อนกลมอย่าใช้อุ้งมือ อะไรที่เป็นให้มันเป็นรูปของภาชนะด้วยนิ้วโป้งแค่สองนิ้ว คือใช้มือข้างล่างได้แต่ว่าพลังทั้งหมดไปตามมือ ให้ใช้นิ้วโป้ง ดินทำงานได้กับทุกสภาวะ แล้วมันก็ เริ่มตอนแรกๆที่เราทำดินเราคิดว่าแค่ดูสภาวะเขาผ่านการ ปั้น แล้วในแต่ละวันมันสะท้อนว่าเขามีสภาวะเป็นยังไงเขาดีขึ้นไหมเขาสงบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ชัด แต่ว่าดินทำงานกับเรายังไงมันก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละวันของเราแต่สำหรับพี่ฟ้าแล้วมันทำให้เรากลับมา เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำนวดให้เต็มที่นวดให้ดีเอาขนาดเหมาะมือไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป นะคะนวดให้ดีแล้วขึ้นรูปเป็นหน้าคน ลองดูว่าเราจะทำได้ มันเป็นพื้นฐานสำหรับภาวะความต้องการพิเศษทุกสภาวะนะคะ มันทำงานได้กับทั้งกล้ามเนื้อทั้งอารมณ์ความรู้สึกทั้งสติปัญญา ในกลุ่มที่โตขึ้นมาระดับหนึ่งเราใช้ดินทำงานกับจินตนาการสร้างสรรค์ ในการปั้น แต่ว่าถ้าดินมันมาไม่ดี ดินมาไม่ดีคือ เหลวไป แข็งไปหรือดินที่มีเศษฟางเศษหญ้า ผสมมาเยอะๆหรือดินที่มีก้อนหินก้อนกรวดผสมมาเยอะๆมันก็ไม่ง่าย ที่เราจะค่อยๆทำงานกับดินก่อนที่จะปั้น ถ้าจะเทียบแล้วอันนี้มันคือดินที่มันภาวะปกติภาวะทั่วไป ถูกเตรียมมาแล้วอย่างดี ขึ้นรูปไม่ยาก แค่ตั้งใจใส่พลังนิดหน่อยก็ขึ้นเป็นรูปใช่ไหมคะแต่ว่าลูกเราบางทีในเด็กที่มีความต้องการพิเศษหลายคนน่ะ ถ้าเทียบกับดิน ไม่ได้สมบูรณ์มาแบบนี้ ไม่ใช่ดินคุณภาพดีแบบนี้ มีส่วนผสมอะไรต้องเยอะ ที่มันเยอะไปที่มันปนมาปนเปื้อนมานะคะ ซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะค่อยๆค่อยๆ ดูแลส่วนผสมให้สมบูรณ์ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็ถึงจะขึ้นลูกได้ เนี่ยที่ดินสมบูรณ์หลายคนยังบอกว่าไม่ได้ดังใจ ภาพในหัวภาพนึงนะคะ แต่พยายามแล้วมันไม่ใช่มันไม่เป็นใช่ไหมคะดินมันสมบูรณ์ ก็ยังรู้สึกแบบนั้น แล้วบางทีเราอาจจะต้องกลับมาทำงานกับตัวเอง เยอะมากหน่อยเพราะเราต้องคอยเก็บก้อนกรวดออกคอยดึงฟางดึงหญ้าออกจากดินในตัวลูกเราก่อนที่เราจะขึ้นลูกเขา